แจกลาจากฮาวายเหลือแค่ 50 ตัว มาก่อนได้ก่อนนะจ๊ะ แจกลา 50 ตัวสุดท้ายบนเกาะบิ๊กของฮาวายไปเลี้ยงแบบฟรีๆ ลากว่า 500 ตัวถูกปล่อยเป็นอิสระ หลังจากให้บริการทำงานสไตล์อียอในไร่กาแฟ และพื้นที่เกษตรกรรมบนเกาะบิ๊กของฮาวาย พวกลาเหล่านี้กลายเป็นปัญหาใหญ่หลังจากที่พวกมันถูกภัยแล้ง บีบบังคับให้เข้าไปในพื้นที่ที่อยู่อาศัยของมนุษย์เพื่อหาแหล่งน้ำ อย่างเช่นสระว่ายน้ำ ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าการรับลามาเลี้ยงควรจะรับเป็นคู่ เพราะลาเป็นสัตว์สังคม ถ้าเลี้ยงเดี่ยวๆ จะทำให้น้องลารู้สึกหงุดหงิดเหงาใจ จนอาจจะร้องโวยวายเสียงดังตลอดเวลา โดยเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสุขภาพและทำหมันให้ฟรีก่อนที่จะส่งให้เจ้าของใหม่ ผู้ที่รับเลี้ยงยังควรจะมีที่ดินอย่างน้อยเท่ากับสนามเทนนิส 8 สนาม หรือประมาณ 2,000 กว่าตารางเมตร พร้อมกับคอก รั้ว อาหารที่มีเส้นใยสูง น้ำ ไฟฟ้า และสัตวแพทย์ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะต้องเตรียมการเยอะแยะ แต่ว่าการรับลาไปเลี้ยงเนี่ยดูเหมือนจะเป็นที่นิยมมากนะ เพราะว่าช่วง 6 ปีที่ผ่านมา มีคนรับน้องลาไปเลี้ยงแล้วถึง 450 ตัว โดย 120 ตัวถูกส่งไปที่แคลิฟอร์เนีย เจ้าหน้าที่ยังกล่าวเสริมว่าประมาณ 80% ของน้องลาที่เหลือได้พบบ้านที่จะรับไปเลี้ยงแล้วด้วย ถ้าสนใจรีบๆกันหน่อยนะ เดี๋ยวหมดจะหาว่าก้อยไม่บอกนะจ๊ะ